SHOWCASE วันนี้นะคะแป้งอยู่กับน้องเรโปรเรนะคะอมรินทร์
ครับสวัส
กรัยวิเชียรเป็น
ครับสวัสดีครับ
อีกหนึ่งเทปที่มาสนุกกัน
วันนี้มีอะไรครับพี่แป้ง
โอ้โห คือวันนี้ธีมเนี่ย เขาบอกว่าธีมก็คือน้องจีนอาฒยาธิติกุล
อืม
น่าจะรุ่นเดียวกันไหมกับเร
โอ้เอ่อรุ่นน้องหลายปีเลยครับโหแต่ฝีมือนี่โอ้โหสุดยอดสุดยอดจริงๆฮะ
โห อ๋อ คือน้องเรกับจีนนี่ยังทันกันไหมคะ มีโอกาสเคยได้เล่นแมตช์เยาวชนด้วยกันหรือเปล่า
เออคิดว่าไม่ทันนะน้องน่าจะอายุน้อยกว่าสักหกปีเจ็ดปีประมาณ <laughs> ครับ
โอ้ คือเด็กมากเลยนะ นี่ก็เลยเป็นที่มาของเกมในวันนี้ค่ะ
วันนี้มีอะไรครับพี่แป้ง
ก็ <laughs> ต้องขอเท้าความสักนิดนึงเพราะว่าพี่แป้งเนี่ยก็จะแบบชอบโซเชียลมีเดียอะไรอย่างนี้
โอเค
แล้วก็ไปเจอ account หนึ่งคือแบบ คนที่ตามกอล์ฟหรือกีฬาเนี่ยน่าจะคุ้นเคย Dude Perfect น้องเรรู้จักไหม
อืมรู้จักครับเป็น เป็นกลุ่มคนห้าคนนะที่ชอบเล่นอะไรแบบ
ใช่ใช่
ชอบชอบต้องบอกชอบกีฬาแล้วแต่ว่าชอบเล่นอะไรแบบเพี้ยนเพี้ยนสนุกสนุกแต่ว่าไปไปตามใน
อ่าใช่ เออ แบบ
YouTube ได้เลยครับสนุกมาก
แก่นๆเลยอะแล้วคนตามใน Instagram เขาเท่าไหร่สิบกว่าล้าน follower เลยนะ
เยอะเยอะจริงฮะเยอะจริง
แล้วทีนี้มีอันนึงที่แป้งเห็นแล้วรู้สึกว่าสนุก แล้วก็อยากจะเล่นตั้งนานแล้ว แต่ไม่มีใครเล่นด้วย คือถ้าชวนพี่เจก็ไม่รู้เขาจะเล่นด้วยหรือเปล่าไงแล้ววันนี้โอกาสดีคือน้องเรมาเลย <laughs> ใช่ใช่
<laughs> ต้องชวนเด็กๆใช่ไหมฮะเนี่ยโอเค
ก็คือเอ่อใน Dude Perfect เนี่ยเขาจะใช้ไม้กอล์ฟพลาสติก แล้วก็มาตีในสนามจริง
อืม
แล้วบวกกับตีจาก ที่แปลกๆในสนามอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเลยก็เริ่มเล่นกอล์ฟจากไม้พลาสติกนะครับเป็นอะไรที่แบบคลาสสิกมากๆ
เออ ใช่ใช่แต่ว่า
คิดถึงเหมือนกัน
อ่ะถ้าคิดถึงนี่เลยค่ะ วันนี้พี่แป้งเตรียมเซตเด็กมา
ก็ใกล้เคียงนะครับเป็นไม้ไม้กอล์ฟชุดเด็ก
อันนี้น่าจะประมาณของเด็กประมาณ เจ็ดแปด ขวบ
ไม้ ยู เอส Kid ใช่ไหมครับโหใช่เลยต้องต้อง
ใช่แล้ว
ยู เอส Kid แน่นอนไม้เด็ก
<laughs> ทีนี้เนี่ยก็เลยจะชวนเร เชื่อว่าเรปกติไม่มีโอกาสได้เล่นอะไรแบบนี้แน่นอน
ไม่มีครับ
จะชวนมา challenge ค่ะ เราต้องทำสกอร์เราสองคนนะ
ผมต้องทำสกอร์ด้วย
แข่งกัน
โอ้โห
ไม้เด็ก นี่คือเอามาทั้งเซตนี่ใจดีแล้วนะ ถ้าไม่งั้นตอนแรกจะเอามาอันเดียวแต่ว่า เอ้ย เดี๋ยวเราต้องตีทั้งพาสามพาสี่เออ
มันมี choice นิดนึง
มี driver ยาวไปจนถึง อ่ะ พัตตงพัตเตอร์กันเลยทีเดียวแต่ต้องเป็นจากถุงนี้เท่านั้นไซส์นี้
อันนี้เตรียมไว้สำหรับอนาคตด้วยป่ะครับ
อนาคตใครคะ
ของ
อนาคต
ของ
อ๋อ
น้องคอดี้
อ่ะใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะยึดไว้เลย เก็บไว้ให้ลูก
<laughs>
<laughs> อ่ะก็ มาเริ่มเล่นเลยดีกว่า เพราะว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา
กีฬาเนี่ยร้อยสิบสองหลา
วันนี้อยู่ที่สนาม The Vintage Club นะคะ ก็อยู่กันที่หลุมสอง ระยะเขาใจดีกับเรามาก เพราะเขารู้ว่าเราจะเอาไม้เด็กมาตีล้อเล่นล้อเล่นไม่ได้
นั่นน่ะสิ
ร้อยสิบสองหลา ใครก่อนดีให้เด็กก่อนดีไหมหรือ
ใช้อะไร ใช้อะไรดีอะเนี่ย ร้อยสิบสองหลาแต่เป็น ไม้กอล์ฟ
เราไม่เคยซ้อมเลยนะ
เอาผมขอเลขเจ็ดแล้วกัน
อ่ะเอากลางๆไว้ก่อนเอากลางๆกลางๆอ่ะอ่ะดูดู
เลขเจ็ดแล้วกันนะ สงสัยต้อง โหต้อง
<laughs>
ย่อพอสมควร <laughs> อืมอาจจะไม่ต้องขนาดนั้นโอ้โห
พี่แบงค์ driver ดีไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอดูเรก่อน
อันนี้หลังจะพังเลยฮะเนี่ย
<laughs>
<laughs> โอ้โห ไม่ต้องเช็คสวงวง swing weight แล้วนะฮะ ตีอย่างเดียว
เฮ้ยดูดีมาก
ดูดีมากอู้ ตีตรงกับไม้ตัวเอง
ตีดีมากอ่ะ
เดี๋ยวขอ
เดี๋ยวก่อนอันนี้อะไรเหล็กเจ็ดเหรอพี่บังเจ็ดด้วยพี่บังเจ็ดด้วย
เจ็ดครับ ตรง
เมื่อกี้ตีเป็นไง feel เป็นไงบ้างคะ
feel ดีมากเลยอ่ะรู้สึกว่าเราเอาไป
เอาแล้วเอาแล้ว
แทนไม้ไม้ทุกวันที่เราใช้ดีกว่า ตรงมากเลยครับพี่แป้ง
อาตาพี่แป้งมั่ง
แป้งครับเราคราวหลังเราออกรอบใช้เซตเด็กดีกว่า
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือคุณผู้ชมต้องบอกจริงว่าไม่ได้เตรียมใจมาจะตีดีขนาดนี้
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
เราสองคนตีดีมากกับไม้เด็กเดี๋ยวไปดูก่อนต้องดูกันยาวๆป่ะ
อืม อันนี้อันนี้ยึดได้ไหมฮะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนใจเย็นให้น้องให้น้องเขามีอนาคตก่อนดีกว่า
<laughs> โอเค ไปที่เก่งกันนะเดี๋ยวแบกให้ก็ได้
ตายแล้วเอามา
ไปไป น่ารักเหลือเกิน
มุ้งมิงอ่ะ นี่เราทำผลงานดีกันทั้งคู่นะคะ
โหเกินคาดนะ
เหล็กเจ็ดทั้งคู่นะคะเมื่อกี้แป้งรู้สึกว่าแป้งโดนแน่นมากเลยนะ
โอ้ไม้ไม้เขาทำดีนะครับยี่ห้อนี้
เออไม้เด็กเดี๋ยวนี้ไม้เด็กๆดีมากนะขอบอกก่อน
ต้องมา ยู เอส Kit ด้วยนะครับ
เมื่อก่อนนะสมัยที่แป้งเด็กๆเนี่ยตอนที่แป้งเริ่มเล่นกอล์ฟคือคุณพ่อเอาไม้ผู้ใหญ่ค่ะแล้วก็ไปตัด เออแล้วก็ใส่กริปให้มันกลายเป็นแบบไม้สั้นๆแต่
แล้วก็มีคว้านหัวนิดนึงให้มันเบาลงนิดนึงอ๋อไม่ได้คว้านนะ
ไม่ได้คว้านเลยไงพี่แป้งคือ ดิบๆเลยไงของแล้วของเลอะค่ะเล่นเริ่มเล่นกอล์ฟมาตอนอายุเท่าไหร่คะ
อืมไม้หนักเลย เท่าที่จำได้คือคุณพ่อเล่าว่าเลอาจจะเริ่มต้นตอน สิบสี่สิบห้าเดือน
เดี๋ยวก่อนสิบสี่สิบห้าเดือนนี่คือหนึ่งขวบขวบนิดๆหรอฮะ
อาจจะก่อนเดินได้
จริงเหรอ
แต่ว่าเอ่อเริ่มชอบจริงๆน่าจะช่วงประมาณเจ็ดแปดขวบที่เริ่มแบบเริ่มเล่นจริงจังที่ชอบ
อ๋อเท่ากับว่าคือตอนสิบสี่สิบห้าเดือนที่ที่บอกนี่คือไม้กอล์ฟพลาสติกสิ
ใช่พลาสติกแน่นอนครับ
เอ้ยแล้วคือแล้วคือตอนสวิงได้แล้วเหรอคะ
จำไม่ได้จริงๆอะ
อ๋อโหเดี๋ยวก่อนนะคะนี่เราพัตเบอร์ดี้กันทั้งคู่นะคะ
นั่นน่ะสิใครสอนลายใครครับเนี่ยอยู่ใกล้กันมากเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวต้องขอไปแอบดูก่อน
อืม
พัตเตอร์ก้อนเล็กๆใช่ไหมอันสั้นๆ
โอ้วันนี้วันนี้เรเอาพัตเตอร์ น่าจะเป็นอันที่สองใน
ในชีวิต
ในที่ในชีวิตใช่ครับ
จริงเหรอไหนเอามาดูหน่อยไหนไปหยิบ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 มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหยิบให้ดู ไป
นี่ถือว่าใช้ได้เลยนะเราตีเลยธงมาแค่นิดหน่อย
ไม่ตีทีหลังทำไมใกล้กว่าเนี่ย
แล้ว <laughs> อยู่ใกล้กันด้วยเดี๋ยวให้เลพัดก่อนเพราะว่า
ไม่ได้นะ โอเค
เลเขามีพัตเตอร์ส่วนตัวมาด้วย
โหนี่พัตเตอร์นี่รักมากครับพัตเตอร์นี้ไม่ไม่ยอมหายไม่ยอมปล่อยแน่นอนอยู่ในโกดังห้องเก็บของฮะ
เหรอ โอ้โหเห็นเขาบอกว่าใครใครเซ็นไว้นะใครเซ็นไว้
รักมากอันนี้ พัตเตอร์นี้ไม่มี เซวี่บายสรอสแต่ว่า
legend เลยนะเขาเคยเซ็นไว้
legend มากครับ แต่ว่าไปหมดแล้วเราเขาเซ็นแล้วเราก็ใช้ไปจนหาย
<laughs> ความทรงจำยังอยู่เอาไปค่ะพัดเลยค่ะ
โอเค
โหดูดีค่ะดูดี
อืม
โอ้โห พี่บังต้องขอยืมแล้วค่ะ
พอพอรับได้
ต้องขอยืม
speed โอเคนะเนี่ย
เฮ้ยวินเทจสนามเขา maintain ดีมากนะเนี่ย
กรีนใช้ได้นะครับเนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทำไมกลายเป็นระยะพอดี
สั้นหน่อย
รู้สึกว่าพี่บังรู้สึก comfortable มาก สบายสบาย
อืม โอ้ยใช้ได้ not bad not bad
เอออ่ะจบเลยจบเลยจบเลย
เดี๋ยวเอาธงออกให้ครับ
โอ้โห พัตเตอร์ของเขาจริงๆเหมือนลงอักขระลงยันมาแล้วใช่ไหม
ยัง ยังยังทำงานได้ดีอยู่ไม่แน่นี่เดี๋ยวถ้าช่วงหลังพัตต์ไม่ดีอาจจะ อาจจะต้องเอาอันนี้ประกาศใช้
เอากลับมาใช้ แต่จริงๆก็คือกลายเป็นดูรู้สึกว่าเออดูจับสบายนะ ถ้าพัตเตอร์มันสั้นหน่อย
นิดหนึ่งฮะใช่
พี่บังรู้สึกสบายหรือว่า
แต่ว่าสั้นน่าจะง่ายกว่ายาวไปเนาะ
หรือพี่บังตัวพี่บังตัวเล็กมั้ง
<laughs>
พยายามพยายามจะบอกว่าตัวเองตัวเล็ก <laughs> ไม่แต่ว่าเอาจริงๆคือรู้สึกดีกว่าที่คิดไว้
อืม
เพราะว่าเหล็กตอนแรกๆตั้งแต่ tee shot เลยเหล็กสั้น
ไม่ไม่คิดว่าจะ smooth ขนาดนี้แต่มันเพิ่งหลุม่
อ๋อใช
แรกกันเนาะ
อ้าว สงสัยอยากโดนอีกหลุมหนึ่งใช่ไหมคะ มาลองอีกหลุมหนึ่ง
เฮ้เราเสมอกันเราต้องตัดสินหลุมต่อไป
โอเคมา มา มาเลย
โอเค
warm รอละ <laughs> driver ค่ะ driver สั้นๆเลยค่ะ driver เฉลี่ยของเอ่อความยาวมาตรฐาน
ประมาณสี่สิบห้านิ้ว
สี่สิบห้า แล้วของเลล่ะคะ
ไม่เกินสี่สิบห้าครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
คือแป้งเป็นคนใช้ driver ยาวของพี่แป้งสี่สิบห้าครึ่ง
อืม
เออ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของเขาเรียกอะไรความชอบส่วนตัวความถนัด
จริงๆไม้ยาวแล้วจะค่อนข้างตีทำให้ตีไกลขึ้นแต่ว่าผู้ชายเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่จะชอบใช้ไม้สั้นเพราะว่ามันตีเอา
เออเห็น
control ง่าย
อ๋อ เพราะว่าเรื่องระยะมันกลายมาเป็นเรื่องของหัวแล้วไหมพี่แป้งว่า
ใช่ด้วยครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็ ไปอีกขั้นหนึ่งขนาดไม้เด็กคือเราสองคนเมื่อกี้หลังกล้องก็คุยเซอร์ไพรส์กันว่าโหไม้เด็กเดี๋ยวนี้ดีมาก
ดีมากแบบดีมากจนเซอร์ไพรส์แล้วถ้าดู
ใช่
driver นี่เลยว่าโหน่าตีมากเลย
ฟังเสียงแล้วน่าจะหน้าเด้งใช้ได้อยู่เดี๋ยวพี่แป้งขอลองก่อน
ใช้ได้ ได้เลยครับเชิญครับ honor ครับ
ต้องเป็น game plan แบบไหนคะเนี่ย <laughs> คือแบบ หลุมสามพาสี่ที่วินเทจมีน้ำตอนแรกอะถ้าเราตีปกติ น้ำมันไม่ in play อยู่แล้ว
ไม่ in play ครับ
แต่พอถือไม้สั้นก็ต้องเริ่มมี game plan เข้ามาว่า
Anything can happen ครับ
จะทำยังไงเนี่ย
โอ้เสียงใสมาก
เสียงใสมาก
อืม draw เข้ามาสวยเลย
ร้อยห้าสิบหลา
ได้
อ่ะไหนขอดูเรหน่อยนะคะ
ว้าย
<laughs>
เข้าป่าซะแล้ว
อ้าวอ้าวโปรเรโปรเรไม่ผ่านซะแล้ว
ไม่ผ่านครับ โอ้ in in trouble
ลองไปดูหน่อยซิว่าจะพอออกได้ไหม
โอ้ advantage
รู้สึกว่า
โปแป้ง
มีคนจะมีแววจะชนะอยู่แล้วนะ นี่ไม่น่าเชื่อเลยคือ ระยะพาสี่หลุมนี้นะคะสามร้อยห้าสิบเก้าหลาพี่ว่ามาขึ้นอีกประมาณเท่าไหร่เนี่ยร้อยหกสิบ
เนาะติดได้เนาะ
เท่ากับว่าได้มาสองร้อยหลาจากไม้เด็ก
ไม่ไม่ต่างกันเลยนะครับ
เออจริงกำลังจะบอก <laughs> ไม้ตัวเองก็ได้ประมาณนี้แหละเฮ้ยนี่ดีมากเอามาต่อตอนนี้เพิ่งมีไฮบริดปรับยี่สิบสี่
โอ้ สวยมากครับ
ดีมาก
เออช่วย ซูมนิดนึงก็จะดีมากนะเพราะรู้สึกมันไม่ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่
อยากให้ดูว่าใกล้ธงมากด้วยเออ
นี่ เนี่ยไปซ้อมเนี่ยไปซ้อมหรือเปล่าครับ
ได้ได้คิวละเขาเรียกอะไร เนี่ยแหละไม้เซตต่อไปของพี่ไปไปตีไปจัดการลูกตัวเอง
เนี่ยเนี่ย เนี่ยไปซ้อมมาเมื่อไหร่ครับเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ซ้อม
นี่ขนาดโดนต้นไม้เด้งออกมาช่วยเยอะแล้วนะครับยัง ยังไม่เข้าแฟร์เวย์แต่ว่า เรามาลองดูนะครับว่า shape shot ไม้เด็กจะยากแค่ไหน สงสัยผมต้องกลับไปตีไม้กอล์ฟเด็กแล้วครับ ท่านใดที่เพิ่งเริ่มเล่นกอล์ฟผมว่าแนะนำนะครับ <laughs> เป็นไม้ดีมาก <laughs> ดีน่าเหลือเชื่อ พอใจอะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ ที่จริงถ้าเป็นไม้ตัวเองจากสถานการณ์ตรงนู้นมาอยู่ตรงนี้ผมว่าผมก็พอใจนะ โอเคทีนี้เราเหลือลูกสั้นพี่แป้งเขาโอ้โห ออนใกล้มากเลย
โอ้โหเล่นดีมาก
โอ้
สวยครับ
รับได้รับได้
นี่ดิฉันขึ้นมาพัตเบอร์ดี้เลยนะคะเนี่ยร้อยหกสิบมา on อย่างเงี้ยคิดดู
โอ้โห
มันคือพัตเตอร์ศักดิ์สิทธิ์นี่เอง
ไปไหนได้ไหมครับ
น่าจะเยอะกว่านั้นหน่อยนะคะ
น่าจะเยอะกว่านั้นนิดนึงเนาะ
ใช่ เออพาสองหลุมก็ไม่น่าเกลียด
โอ้โหสู้ไม่ได้เลยวันนี้ เก่งมากครับพี่แป้ง
คือจะขอบอกว่าอะไรที่มันเพี้ยนๆเนี่ยพี่ต้องถนัดนะคะ
วันนี้ เฮ้ยวันนี้ตีดีกว่าปกติเยอะนะครับได้อะไรหรือเปล่าเนี่ย
เอาจริงเอาจริงเนี่ยตอนแรกที่คิดเกมขึ้นมาก็คือตั้งใจว่าจะเล่นแค่สนุกสนุกอย่างเดียวแต่พอเล่นไปเล่นไปแล้วเราได้คุยกันเนาะแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มีหลาย
อืม
lesson ที่เราได้วันนี้เหมือนกันอันแรกเลยก็คือไม้มันสั้นลงมากและไม้เบามาก
ใช่ครับ
มันก็เลยลิงก์ไปถึงว่าเวลาเราจับ grip choke down มันสามารถเพิ่มความแม่นยำได้
อืม
ในระดับหนึ่งเลย
ใช่ครับ
ของเลส่วนตัวได้ใช้บ้างไหมการจับ grip choke down
ใช้ค่อนข้างบ่อยครับเป็นเรียกว่าเป็น
อ๋อ
majority of the shot มากกว่าเป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำเพราะว่า
อืม
เรา มันยากที่จะเจอแบบ ระยะนี้เหล็กนี้ตีซ้ำเดิมมันเกิดขึ้นได้ยากมาก
อืม อ่ะใช่ใช่ก็ choke down เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่แป้งพอเริ่มได้มันเนี่ยไม้สั้นๆอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกตีแม่นมากเลยอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ ยอมรับว่าเป็นคนไม่ค่อย choke down shot ชอบตี full swing แต่พอมาเจอแบบนี้เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย choke down ฉันแม่นมากเลย
กับอีกส่วนหนึ่งเลยว่า กอล์ฟจริงๆแล้วหลายคนอาจจะ สวิงแบบ mechanical แต่เรียกว่าการที่เราปรับเปลี่ยนมาใช้ไม้ที่มันไม่ใช่
อ่ะ
standard length
อ่า
ทีนี้เราต้อง apply skill เป็น เป็นเหมือนกีฬาอื่นว่าเราเป็น sense เหมือนเป็น vision เป็น
อืมอืมอืมใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
เป็น feel มากขึ้น เรียกว่ามันก็ดีเหมือนกันนะครับ
ก็น่าก็สนุกนะวันนี้คือบอกจริงว่าเอ่อตีไปด้วยถ่ายรายการไปด้วยแล้วก็สนุกมาก แล้วอีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ lesson ยิ่งใหญ่ของดิฉันวันนี้ก็คือกระบี่อยู่ที่ใจค่ะ จะเหล็กอะไรฉันก็ตีได้เห็นไหมคะบัดดงบัดดี้นะคะ
<laughs> อื้อหือ
<laughs> วันนี้ต้องขอบคุณเรด้วยต้องขอบคุณเรด้วยที่มาสนุกกัน
ไม่ไหวเลย
แล้วก็ต้องขอขอบคุณสนามกอล์ฟ The Vintage Club ด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เรามาเล่นอะไรกันแบบนี้ แล้วก็หวังว่าวันนี้เนี่ยนอกจากความสนุกสนานที่คุณผู้ชมได้รับแล้วเนี่ยก็จะมีเทคนิคอะไรต่างๆ ที่ลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะคะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์โชคดีค่ะ